10 นาฬิกาแล้วนะครับ กับ 40 นาที สะพานปลา นาเกลือ นี่ก็กำลัง เรียกว่าเตรียมตาข่าย ลงข่าย พื้นที่ โรงแรม โอ้โห ครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้มา นี่เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
นี่สะพานปลาครับ
โอ้โห นี่ข้อมูลเชิงลึกเลยจากเจ้าถิ่นคนนี้เลย
ทั้งหอย
คนเชียงราย ไอ้หนุ่มเชียงรายแต่รู้พื้นที่ดีจริงๆ เพราะเขามาอยู่ตั้งแต่น้อยแล้ว
เขามีเมียหลายคน
เฮ้ย มีเมียหลายคนอีกต่างหาก โอ้โห น่าอิจฉา น่าอิจฉา แต่ผมไม่อิจฉาเขาหรอก เขาเรียกว่ามีความสุขก็มีความสุขกับเขาไปด้วยนะครับ คนนี้แน่นอน แน่นอน โอ้โห ลึกเข้าไปเป็นกิโลเหมือนกันนะ เหมือน ฮะ เมื่อสักครู่เราอยู่ที่ตรงนู้นเลยนะ
ใช่
ตรงไหนอะ ปราสาทที่อยู่กลางทะเลอะ อ๋อ หลังวัดจินตภาวันนะนะ โอเค โอเค ตอนนี้เรามาที่ใกล้กับปราสาทสัจธรรมแล้วนะ สะพานปลา นาเกลือ